สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Official ครับผมมื้อนี้ผมก็สิพาทุกคนมากินซอยจุ เดี๋ยวมาเฮ็ดซอยจุก่อนนะครับ อย่างก่อนหน้านี้อะเสี่ยอาร์มก็ได้ลาบเป็ดไปแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จนี่เฮาสิเอาไปกินนำกัน เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเอ่อน้ำจิ้มก่อน มาเบิ่งเลยครับน้ำจิ้มสูตรมั่ว เนี่ย อันนี้เป็นเพียนะครับ เพียผมก็ได้ต้มแล้วเดี๋ยวลองดมเบิ่ง อืมเพียสดๆ เนี่ย ใส่เข้าไปครับ เพี้ย ใส่เพี้ยเสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกนะครับ อันนี้ก็บ่มีผิดมีถือครับ แล้วแต่มัก เนี่ย ผงนัวครับผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บพอเดี๋ยวอีกหน่อยไป เออมันจังนัว <laughs> ต่อไปก็ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ใส่ครับโอ้ยโจ้โจ้โจ้ยเฮียเฮียครับ เบิ้งห้อยเสียมันจอไว้ จอคือคือซะ ต่อไปก็น้ำปลา เนี่ยน้ำปลาโจ้โจ้โอ้ยหูใหญ่เลย เดี๋ยวใส่ไปครับใส่ไปครับ เนี่ย เอผักของเรานี่ มีสำนีครับผักเขามีบ่หลายโอเค โอเคครับเมื่อกี้สายเข่าครับผมเฮาได้เริ่มใหม่เดี๋ยวเฮามาซอยผักใส่จักหน่อยครับ เนี่ย ผักเฮาใส่ลาบเป็ดเกือบหมดครับเมื่อกี้ ซื้อมาหน่อย โอเคครับผม เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ย ต่อไปเรามาซอยชิ้นกันนะครับ ตับสดสด ตับแตง นี่นี่ สดเลยครับพี่น้อง อื้อหือ เนี่ย อืมนี่ ซอยดูสิ มีดบ่เขามีดบ่เขา ว่าอันนี้เขาอยู่บ่ เอาลองเบิ่ง เฮ้ยอันนี้เขาอันนี้เขา ตับตอนนี้ใหญ่เลย เดี๋ยวเฮาสิมาชิมกันเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ตับหวานๆ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ทันได้คนครับ อืม คนไปก่อน
ลืมใส่ดี
โอ้ย ลืมครับพี่น้อง ลืมใส่ดี อุ้ยของแซ่บด้วยเนี่ย
ผมว่าอยู่เอ้า
ลืมใส่ดีเอาใส่ดีครับผมตายบ่เอาเรื่อง เนี่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไป อือหือ บัดนี้ก็คนให้เข้ากัน ซิมเบิ่งครับ อืม เกือบดี น้ำปลาอีกหน่อย เอาละได้แล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวเรามาซอยตับ อีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ ตับก็ให้หลายหลาย อืม ตอนนี้ใหญ่ไปเลย สี่คูณสี่ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านเสี่ยอาร์มเนาะครับ เสี่ยอาร์มหลังจากที่แบบบ่สบายสามมื้อ ตอนนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว พากินซี้นเลยหมอบอกว่าต้องการโปรตีนว่าซั่น ผมก็เลยซื้อเนื้อมาเลย เอ้เนื้อเฮาก็ใช้ได้อยู่เด้นี่ นี่ เดี๋ยวผมสิเอาอัน มันมันมันออกก่อนครับจักหน่อย มีดบ่เข้า <laughs> ห่วย เปลี่ยนสิ้น <laughs> เปลี่ยนครับพี่น้อง
เปลี่ยนซีน
เราต้องเบิ่งลายก่อนนะครับ เนี่ย ปึ๊บ การซอยชิ้นนะครับ เราต้องเบิ่งลายครับบ่ซั่นมันสิเหนียว น้องบอสเดี๋ยวเอาแก้วมาให้พี่เลยนะ หาอะไรพันด้วยนะ <laughs> เนี่ยครับพี่น้อง แก้วขมขม ขมตายบ่เอาเรื่อง มื้อนี้เฮาก็สิ มีหมู่กินหลายนะครับมื้อนี้แฮ่งกินหลายแฮ่งได้แซ่บ
ญาติกันกิน
อืมญาติกันกินครับ
ของดีของดีมาแล้วครับ
ของดีเหรอ ห่อยังนี่ เอ้ยได้ได้เอาไอ้นี่ได้แพงมาแพงมาใส่แก้วมา
ไววิสกี้วันโบก
เออวันโบกวันโบก มันก็โสภาแล้วแบบนี้
นี่ฮะ
อือหือแก่ข้าวยังหน่อยครับพี่น้องครับ อันนี้น้ำเปล่าด้วยครับนี่ โสภา
สโลแกนสารคามเขาบอกว่า
เป็นไงครับ
สารคามน้ำบ่ต้อง
น้ำบ่ต้อง อู้ตอนใหญ่เลย อือฮึ เนี่ย เดี๋ยวอีกจัก ปัดคือตอนใหญ่เด้อพี่น้อง ผมว่าผมต้อง ตัดออกลายใดวะเอาลายนี้ไป ก็บ่ค่อยเซียนปานใดเนาะครับก็พอเฮ็ดได้กินเนาะครับ เนี่ย ตอนนี้ได้จักนาทีแล้วบ่
ห้าครับ
ห้าโอเค เดี๋ยวเราสิซอยก่อน ซอยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้คลิปกินผมก็สิแยกเนาะครับ เดี๋ยวไปกินพร้อมกันกับเสี่ยอาร์ม ลาบเป็ดเสี่ยอาร์ม โอ้เนื้อใส่ได้อยู่เดินี่ เดี๋ยวไอ้ตากล้องเฮามาชิมไอ้นี่เบิ่งก่อนตับจักตอนได้ไป เอ้า
กินเนื้อ
โอ้กินเนื้อบ่เอ้าลองเบิ่งตากล้องเฮาอ่ะ
ไม่พี่ตอนนี้
นี่เอาตอนน้อย
โอ้สิติดเขียว
เนี่ยเอา ลองชิมเบิ่งมันสดบ่
อืมเขียว
เออ
อ้วนนึกว่าลำซีสารคามนะครับ
ว่าเป็นไง ต้นตำรับเลย <laughs> เปิดร้านได้เด้นี่
เอาใส่ไปสิ
ไก่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นซอยจุ วี เอส ลาบเป็ด <laughs> แน่ เนี่ยโอเคครับนี่พี่น้องครับเบิ้งครับ อื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมเนี่ยเบิ่งก่อนมันสดบ่ นะ อื้อหือ อืม ใส่ได้ เดี๋ยว แก่ข้าว วันโบก
เกือบ
โสภา เดี๋ยวเราซอยต่อจังหน่อย ปึ๊บเบิ่งลายมัน อืม เนี่ยตับหลาย เพิ่นให้ตับหลายหลายครับ <laughs> รอบนี้ ผมบอกว่าขอตับหลายๆเด้อครับปาดให้แล้วมัดอย่างแน่นพร้อมบ่แม่นเครียดให้ผมแล้วบ่นี่ เดี๋ยวซอยจักหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ไล่ได้วะ อุ้ยโยย ก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามช่องเสี่ยเอ็ม Official ครับผม เดี๋ยวคลิปกินเฮาก็สิตัดไปคลิปหน้านะครับ แยก ช่วงนี้ก็จักสิเฮ็ดอิหยังก็พาพี่น้องมากินก่อนซอยนี่ซอยมันสิเป็นแต่ติดเหลืองบ่คลิปไหมเออเนี่ยโอเคครับ เนี่ยโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้า คลิปต่อไปกะ เดี๋ยวลงต่อกันเลยครับผม โอเคครับ จังใดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ช่อง เสี่ยเอ็ม Official แล้วก็ช่องเสี่ยอาร์ม jo1 Official ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ